พ้องเหมือนผ้องสิทธิ์เลยพี่ครับพ้องขาดผ้าพ้อหัวอย่างเดียวเลยะไม่เอ้ย้าผมว่าใช่แล้วล่ะพี่มันต้องใช่แล้วล่ะดูกินยาของพี่เหมือนเกินอ่ะกูยังร้องไม่เหมือนเท่านี้เลยไอ้บ้าปูยังเหมือนปูผมเคยบางปูร้องไม่เหมือนเท่านี้หรอกปูก็ต้องเป็นปูครับครับผมก็ธรรมดาเวลาฟังเพลงแล้วผมจะต้องคอมเมนต์เนี่ยผมก็จะจดนะครับ ผตคงต้องบอกว่ากระดาษมันว่างมากมันไม่มีอะไรจะสดคอมเมนต์เลยผมชอบพี่ร้องเพลงมากผมกดไลค์เลยร้อยทีผ้ชอบพี่ร้องเพลมากผมกดไลค์ไปร้อยทีเลยกดไลค์เลยโอเคเลยนะโอเคเลยะโนคอมเมนต์เลยวันนี้ขอขอพี่ภูมีมี้ยมพี่ภูมอเห็นด้วยกับทุกคนว่าร้องดีนะครับมีแค่อยากจะเสริมก็ตรงที่ช่วงร้องที่ดนตรีเบาแล้วเสียงร้องเบาอะเบาไปหน่อย ควรจะให้แบบมันมันอิ่มเต็มกว่านี้นะฮะมันจะได้ไม่เกิดความแตกต่างมากนักแต่นอกนั้นที่เหลือก็คือเยี่ยมมากอ๋อถอดหน้ากากออกมาเดี๋ยวนี้ผมคันหนึ่งเป็นเสาของครูพงศิษย์เนี่ยเลยครับผมฟังแล้วผมหลับตาหรือว่าคุณโป้งหันหลังให้ผมผมคิดว่าเป็นใช่เลยนะใช่เลยแน่แ่เลยดีมากครับตักลีลาครับตักลีลา อยากจะทราบว่าคุณป้องครับเคยแบบว่าร้องเพลงสไตล์อื่นมั้งไหมคะนอกจากของคุณปูแล้วอะของพี่เสกโลตอะอ่ะก็ได้ค่ะขอสันิดนึงค่ะสิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไปสิ่งเดียวที่อยากให้ใจเธอรับรู้สิ่งเดียวที่อยากให้เธอคิดดูไอ้หแล้วขายก๋วยเตี๋ยวไก่อ่ะใช่ไหมพี่ นี่พู้เจ้าไก่ต้องเลิกเลยนะก็ยังเป็นปูอ่ะา็ยังเป็นปูอยู่นะก็ยังเป็นปูอยู่จริงๆจิตวิทยเป็นนกร้องเนี่ยมันต้องร้องได้หลากหลายอ่ะจะเห็นไหมฮะตลกบางคนเนี่ยร้องเรียนแบบติ๊กเชิโล่ก็ร้องได้นุชยิ้มนุชยิ้มอ๋อผมโดนอ๋อผัวผัวผัวนุกเก่งผัวนุกเก่งมากแล้วก็ขยันกว่าหมอปืนด้วยไม่เชื่อไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องง่ายคอมเมนต์ ผมพาคนของผมไปพักดีกว่าต้องพักแล้วครับพี่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับมาดูคนของผมคนสุดท้ายเขาบอกว่าทํานายากกว่าร้องเพลงเดี๋ยวดูนี่ทำนายากกว่าร้องเพลงใช่ครับมาครับมาถึงช่วงรู้โชคคบทำประโช้พระน่าอนิกฉลอง50ปีพละรักความสุขมอบโชครางวัลใหญ่ทองคำมูลค่า1ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายรวมมูลค่ากว่า2ล้านบาททุกสัปดาห์ แจกสกอตงคำหนัก50ตังค์กติกาง่ายนะครับเพียงเขียนชื่อที่อยู่พร้อมกับหมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจนลงบนแพ็กถ่าไปฉายหรือติดปากโค้ดของผลิตภัณฑ์ลงบนปรเสนยบัตรและส่งมาที่ตู้บอนน์1ปรสของจันบางกะปิกรุงเทพ10240สำหรับสัปดาห์นี้นะครับใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับสกอตงคำหนัก50ตังค์ขอเรียนเชิญคุณโนบุโตะนากานิชิตำแหน่งรองผู้อำนวยการส่วนงานกลุ่มผลิตภัณฑ์พลังงานบริษัทพานาสซริคซีลเซลประเทศไทยจำกัดครับครับสวัสดีครับ ู้โชคดีได้แก่คุณสุพรโตขันหมากจังหวัดสแก้วยินดีด้วยนะครับต้องกำมายอยยมนะครับบทเกตสิ้าธันวคมศุกนี้รับท่านผู้ชายพนาโซดีกลับมาถึงคนสุดท้ายของจังหวัดอุทัยธานีนะครับฝั่งระนองได้ร้องไปครบทวน3คนแล้วนะครับมาถึงอุทัยจะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันก่อนไหมว่าถ้าไปถึงรอบสุดท้ายจะไปทําอะไรนะครับ คุยกับนายกองการบริหารส่วนตำบลท่าโพอำเภอหนองขาอย่างครับคุณพาระดีวัชรพันธ์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตั้งใจจไปทําอะไรครับถ้าไปถึงรอบห้าแสนครับศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ค่ะไปสร้างเป็นอะไรเป็นโรงเรือนหรือว่าไปซื้อหนังสือใส่หรือไปทำอะไรอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะคะคือตอนนี้เด็กของเราได้เรียนที่วัดนะคะเป็นเป็นศูนย์ศึกษาค่ะเอาไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆช่วยการเรียนการสอนนะครับเอาละมีโอกาสครับยังมีโอกาสเพราะว่าตอนนี้อุทัยธานีนําอยู่ส5 45คะแนต่ที่พี่โป้งโอ้โหทำจัดเต็มเลยนะมันนีนะมาแรงก็ต้องดูว่าฝั่งพี่ปานอมจัดเต็มหรือเปล่านะครับไปคุยกับพี่ปานอมนะครับบอกว่าเป็นเกษตรกรวันนี้มากับใครครับพี่ปานอมมากับแฟนค่ะมีลูกกี่คนแล้วครับมีลูก2คนแล้วค่ะมีลูกมาด้วยเปล่าวันนี้ไม่ได้มาค่ะไม่มาด้วยถามพี่นี่อะพี่นี่น่ยอ่ะพี่อะไรครับเนี่ยพี่ก็เขาเรียกกันเล่นกระเช้ากระเช้ากระเช้ากระเ้าระเช้ากระเช้ากระเพี่ไมะเช้ากระเช้ากระเ้ก็เคยลองชนะเลิศได้ากระเช้ากรเช้ากระเกระเระเช้้เช้ากระ มีน่าท่อนหนึ่งพี่ตัวอย่างก็ิดยืนเลยไม่มีออดด้วยนะฮัลโหลฮัลโหลเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่มีมมกมีเงินทองมารองรับความลำบาก เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวขอเปลี่ยนตัวไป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 เปลี่ยนตัวร้องดีกว่าไหมพี่มณมผมเป็นคนฝึกสอนเลยครับอ่ะพี้เป็นคนฝึกสอนให้นะผมเป็นคนฝึกสอนตายเต้าครับเอาอย่างี้พี่กับเมียพี่ใครร้องดีกว่ากันผมเคยชนะแต่กำลังเสียงก็เดี๋ยวฟังดูกินก็ไม่ได้กินก็ไม่ได้ครับเขากำลังเสียงเขาร้องแรงเต็มที่ครับโอ้โหแรงเขาร้องแรงเต็มที่ โอ้ครอบครัวที่น่ารักร้องเพลงเก่งนะ้วับแ,แม่เคยประกวดไหมพีม่มานนนเ,เคยค่ะเคยนะเอ,เอาเอาที่ประทับใจตอนนั้นเป็นการประกวดงานอะไรครับงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ค่ะคลินิกเกษตรเอาข้าวไปประกวดเรื่องอะไรก็มีข้าวมีผลไม้มีขขอ่พวกของเกษตรของเกษตรกรที่แล้วมีประกวดร้องเพลงด้วยมีค่ะได้ที่เท่าไหร่ครับที่สองค่ะได้ที่สองมีคนแข่งทั้งหมดกี่คนครับสี่คนค่ะ ปวดได้ที่สองคนแข่งได้หมดสี่คนเราหมายคิดประกวดหรือเปล่าประกวดค่ะอ่ะเราหมายได้ที่เท่าไหร่อะโป๊ะค่ะมันตกโหแล้วมาปูยังาก่งแต่ข้ควปวยที่เราเก่งนะครับเขาบอกว่าทํานาร้อยกว่าไร่ใช่ไหมทำสองคนเองเหรอค่ะเฮ้ยก็ถามเนี่ยเขามาด้วยกันน่ะไหนเองค่ะเขาเก่ง โอเคใช่ไหมอะไรละอะไรละเหนื่อยถ้าทิ้งของแกันทิ้งหายเหนื่อยก็ความเยี่ยมทีหายเหนื่อยแล้วครับนี่แหละความสุขแบบพื้นบ้านของเราวันนี้เตรียมเพลงอะไรมาครับสาวุทัยรอเธอค่ะโอ้โหเป็นของใครฮะของคัทริยามารสีค่ะคัทริยามารสีครับโดยคุณประนอมจากหนองขายางครับ อันอกพันสาเธอมาวัดเขาสแกกรักงมารวมกุศลช่วยสร้างวัดเขาสแกกรักงตักบาทเทวแล้วป็นี้ใหญ่พี่ไม่ไปหรือเธอไม่ได้จริงใจสาวไทยไม่รู้ อย่าหลอกให้หลอกหากไม่พร้อมก็พอให้รอโดยไรจุดหมายกระชาวบ้านนอกที่เคยจะคิดหลอกใครโดยเฉพาะคนอุทยัยรักใครนอกใจมา บรรยากาศตื่นเต้นไหมเนี่ยตื่นเต้นไหมเนี่ยตื่นเต้นไหมทีวีถ่ายอะไรอย่างงี้เนาะนิดหน่อยอ่าสู้ร้องในทุ่งเราไม่ได้เนาะสู้ร้องในทุ่งมันกว้างแล้วกว้างเล้วร้องทุ่งมันกว้างเนาะโอ้เอาฟังกับเพจดีกว่าใช่เอาไปก่อนคือถ้าพูดถึงความได้ยินของกรรมการหรือคนดูเนี่ยอาจจะเป็นรองหน่อยแต่กเป็นรองด้วยตัวเพลงอ่ะเพลงมันเป็นเป็นรองเป็นเป็นคนที่เสียงดีร้องมานี่เสียงหวานเลยค่ะแต่ว่าด้วยเพลงแบบ เราไม่คุ้นหูนะคะแล้วก็เป็นเมโลดี้ที่แบบเดายากอะไรอย่างเงี้ยแม้ถ้าเกิดเลือกเพลงที่ส่งหน่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยพราะเสียงเขาดีน่าจะร้องได้หลากหลายด้วยเพราะเสียงเสียงระดับนี้นะครับแล้วที่สาคัญถ้าร้องเร็วกว่านี้สักสิปีตอนยังไม่มีลูกทำไมพี่จะออดอ้อนได้ดีกว่านี้ครับ นัทคิวครับอาจจะต้องเพิ่มชั่วโมงบินในการร้องเพลงเยอะเพราะดูดูพี่ปานอมตื่นเต้นไม่เคยประกวดเกิน4คนไงอันนี้มันต้องหกท่าตีเคยตัดตีดิอันนี้หกครับแต่ว่าตัวเนื้อเสียงเนี่ยดีมากนะคถ้าให้โชว์ขับรถไถเนี่ยจะคล่องมากเลยชอบชอบถ้าเปลี่ยนเพลงอาจจะเห็น power พี่เขาในอีกมุมหนึ่งมีไหมมีไหมขอขอฟังพี่เคยประกวดกับใครลงแรงอ่ะลงแรงใจลรงแรมใจนี่ลองเพลงอื่นสักเพลงหนึ่งปวดร้ายจริงๆ ทำไมทั้งยิงพยองเจอกับน้องไม่พูดจ้ามาเถิพี่ผมสงสารพี่ผมผม,ผม,ม,มกำลังอินกับเพลงเลยนะเว้ยคุณนูโคืออยากให้เป็นเพลงที่เราคุนค้นๆอย่างนั้นใช่ไหมจะดีมากใช่ไหมก็มดีครับเมลโลดี้ของเพลงนี่มันไม่ได้โชว์สกิลมากครับเป็นเพลงเล่าในเรื่องเพราะฉะนั้นเขาต้องคุมที่เขาทำนี่คือถูกแล้วคือพยายามคุมในเรื่องตัว,อตวเองว่า โอเคต้องเล่านะคือถ้า <พอ S 1> เป็นยิมนาสติกที่ใช้ท่าธรรมดาเนี่ยนั้นนั้นใช้ท่ายากแล้วก็ซ้อมท่ายากมาด้วยท่ายากมาดีาด้วยเป็นกางใช้น,น,นะครับพี่ครับร่บอมต่อเลยพี่ชมเสียงดีจริงๆนะครับแต่ว่าการร้องเนี่ยร้องอั้นกลายเป็นว่าอึดอัดลองร้องให้มันสบายกว่านี้แล้วก็อยากจะร้องอยากจะปล่อยก็ปล่อยออกไปจะดีขึ้นนะครับ เอาละครับขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับเดี๋ยวกรรมการจะต้องตัดสินคนสุดท้ายแล้วนะครับพ่มายืนกยูขามากมาคู่ันช่วงหน้าครับกลับมาดูผลว่าอุทัยกับระนองจะเป็นอย่างไรสักครู่เดียวครับสวัสดีครับและนี่คือช่วงยามามาไปดูตอนนี้นะครับเราสองคนอยู่ที่โรงเรียนวัดเจตุมดีศรีวรารามเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเดีวเรามาทำอะไรกันนะแ่แต่สิอยู่ๆก็นลื่ไม่ออกก็มาลงเรียนรู้แต่ว่าเป็นเรื่องดีๆอ่ะเันคือเรื่อง เพราะอะไรอ่ะรวมตัวกันได้อย่างไรใช่ไหมครับผมเป็นคนทําเว็บไซต์ใครที่รักปลาทองเนี่ยเขาก็เซิร์ชเข้ามาก็เกิดการรวมตัวสร้างกิจกรรมขึ้นมาครับก็จะมีพวกกิจกรรมเลี้ยงปลาท้าดวนครับใครรักปลาแบบไหนเอามาเลี้ยงแข่งกันแข่งกันในลากตร์ที่ว่าเลี้ยงแล้วใครสวยกว่ากันคิดว่าเสน่ห์ของการเลี้ยงปลาทองนี่มันคืออะไรครับเด็กมองปุ๊บเนี่ยมันน่ารัก มันมีหางคุยมีวุ้นมีสีสันที่สวยงามใครๆเห็นก็ต้องชอบ,บพอเห็นเด็กเห็นแล้วทำปุ๊บมีไรายได้เด็กสนใจเพราะคือัเชิยพ่อแม่เห็นว่ากิจกรรมนี้ดีนะครับสร้างอาชีพใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็เด็กยังได้เพลิดเพลินกับความน่ารักของปลาทองรวมถึงคุณผู้ชมนะครับใครอยากมีอาชีพแบบว่าเล่นปลาทองหรือว่าอยากเลยงปลาทองแบบมืออาชีพจริงๆสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนครับ เว็บไซต์นะครับ Thai Go Fish Club com ครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับใครที่มีเรื่องราวหรือว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับส่งเรื่องราวของคุณมาตามที่อยู่นี้นะครับเรื่องไหนได้ออกอากาศรับเงินรางวัลจาก y ม m a h a ไปมูลค่าสลมแนบาทติดตามนะครับว่าสำหรับหน้าคลิปเราจะพาไปชมอะไร้ยามาฮ่าพาไปดู